สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ ROL Pro Circuit Challenger สองพันยี่สิบห้า MAJOR สอง กันนะครับ ต้องบอกว่าสถานที่จัดแข่งครั้งนี้นะครับ เป็นการจัดแข่งแบบ private ครั้งแรกของ ROL นั่นเองครับ งานนี้นะครับผมต้องบอกว่านักแข่งทุกคนเนี่ยจะมีเวลาพูดคุยปรึกษากับทีมได้เต็มที่นะครับ และมีอาหารให้ภายในงานเนี่ยไม่อั้นนะ หิวเมื่อไหร่ก็เดินมากินได้นะครับ กินไปวางแผนกันไปเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเป็นความสนุกอีกแบบหนึ่งนะครับผมเฮฮากันไปและอร่อยด้วยครับ ไปลองฟังเสียงจากนักแข่งกันครับ
ครับก็ฝากถึงทีมโนแพนหน่อยนะครับ เต็มที่ครับแพ้จะได้ไม่อ้าง
เอ้ย โอเคครับ เดี๋ยวไปนี้เจอกันนะครับ
ฝากฝากมาดิฝากคืน
เอาฝากเอาฝากคืนฝากคืนฝากคืนไปโซ
มาดิแก
ได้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 โอเคบ่ายนี้เจอกันแน่นอนครับสำหรับ วาย โซ วี เอส No Plan ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครถึงแม้จะขิงใส่กันขนาดนี้นะครับ แต่ต้องบอกว่าเราก็เนี่ยก็เล่นตามเกมนะครับเฮฮากันไปตลอดทั้งงานนะ ได้นั่งร่วมดูบรรยากาศในการแข่งแต่ละกิลด์ที่แข่งด้วยกันนะครับ ต้องบอกว่าเป็นการวิเคราะห์แผนนะครับ จากตรงนั้นเลยนะ และในส่วนของนักพากย์นะครับ บอกเลยว่ามันเต็มที่นะครับ เพราะได้ดูแต่ละทีมเนี่ยแข่งกันฝีไม้ลายมือบอกเลยว่าโคตรสุดยอดนะครับ แต่ละกิลด์นี้ก็คืองัดแผนเด็ด งัดลูกไม้เด็ดนะครับ และฝีมือเอกลักษณ์เฉพาะตัวเฉพาะอาชีพมาเจอกันในงานนี้ครับคำว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าคำนี้ไม่เกินจริงเลยนะครับ ผมในงานนี้ผมได้เจอฟ้าที่เหนือกว่าฟ้าเข้าไปอีกนะครับ เก่งกันทุกคนเลยนะครับสำหรับนักแข่งเนี่ยพอตกเย็นนะครับผมก็จะมีปาร์ตี้บาร์บีคิวนะครับสำหรับให้นักแข่งและผู้ร่วมงานเนี่ยสามารถกินกันได้แบบเต็มที่ไม่อั้นกันเลยทีเดียวครับ
ทำเป็นปะน่ะ
บอกเลยว่างานนี้ทั้งอิ่มทั้งอร่อยและได้การแข่งขันและได้ความสนุกด้วยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณจะทุ่มหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ ก็เป็นแมตช์สุดอ่ะยังเป็นแมตช์รองสุดท้ายครับ เป็นรอบที่จะส่งสายล่างกลับบ้าน ก็ต้องรอดูว่าระหว่างโนแพนกับไอเฮียเนี่ยใครจะชนะนะ ตอนนี้ก็ เวลาก็ล่วงเลยมานานแล้ว อันนี้ก็จะชี้วัดชะตาครับ ที่จะได้อันดับที่สาม อันนี้เป็นแมตช์ตัดสิน เดี๋ยวเรารอดูแมตช์ชนะเลิศนะครับ ตอนสุดท้ายก็ใครจะเป็นผู้ชนะในศึกนี้ครับผม ตอนนี้ก็แข่งขันจบเรียบร้อยนะครับผมของ ROL นะครับ เป็นแมตช์ที่แข่งตอนจบ แต่ผมน่าจะขอตัวกลับก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกแล้วสองทุ่มแล้วต้องกลับพัทยาครับ ยังไงก็นักแข่งทุกคนสู้ๆครับ ผมก็เชียร์ไฮเอ็นสุดใจ ยังไงน่าจะแชมป์แน่นอนครับสำหรับคิวผม เจอกันครับผม บ๊ายบายครับ